สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมการ spoil หนังเรื่อง Alien ภาคที่ หนึ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยครับ ยานอวกาศส่งสินค้าที่มีชื่อว่านอสโตรโมได้ทำการขนส่งแร่ธาตุจากต่างดาวกลับมาที่โลก โดยมีลูกเรือ เจ็ด คนได้แก่ กัปตันดัลลัส ลิบลี่ เคน แลมเบิร์ต แบรด ปาร์เกอร์ และแอช ซึ่งระหว่างทางกลับโลก พวกเขาได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือทำให้ดัลลัสตัดสินใจส่งยานช่วยเหลือเข้าไปสำรวจทันทีพอยานลงจอดก็บรรลัยไส้เลยครับ ยานได้รับความเสียหายต้องใช้เวลาซ่อมราว ยี่สิบห้า ชั่วโมง แต่ก็ยังดีจุดที่ยานจอดอยู่ใกล้กับสัญญาณขอความช่วยเหลือพอดี ดัลลัสก็เลยจัดทีมไปสำรวจ ซึ่งพวกเขาก็พบเข้ากับยานอวกาศลำใหญ่มหึมา นอกจากนี้พวกเขายังพบศพมนุษย์ต่างดาวที่นอนมองเท่งจนแห้งกรัง ยิ่งสำรวจก็ยิ่งพบความแปลกประหลาด เพราะว่าใต้ยานมีกองไข่มากมาย เคนหนึ่งในทีมสำรวจก็ถูกตัวประหลาดจากไข่เล่นงาน ดัลลัสกับแลมเบิร์ตก็รีบพาเคนไปปฐมพยาบาลทันที แอชก็พยายามจะดึงเอาเจ้าเอเลี่ยนตัวน้อยออกจากหน้าของเคน แต่ก็ไม่สามารถดึงออกได้ แถมเลือดของน้องยังมีความเป็นกรดไหลลงพื้นแค่หยดเดียวก็สร้างความเสียหายกับยานแล้ว หลังจากนั้นไม่นานตัวอ่อนเอเลี่ยนก็ได้หลุดออกจากหน้าเคนไป แอชก็เลยขอเก็บซากมันไว้เพื่อศึกษา แต่ดูเหมือนว่าลิบลี่จะไม่ค่อยพอใจนัก เธอพยายามขอร้องไม่ให้เอาตัวอ่อนเอเลี่ยนกลับไปด้วย เพราะว่ามันอาจจะสร้างอันตรายภายหลัง แต่ดัลลัสก็ไม่ได้เอะใจอะไร ให้แอชเก็บรักษาซากไว้ และก็รีบเดินทางออกจากดวงดาวนี้ทันที ซึ่งพอหลังจากที่ยานขึ้น พวกเขาก็ต้องพบเรื่องประหลาดใจอีกครั้ง เมื่อเคนฟื้นคืนสติขึ้นมาราวกับว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น และตัวเขาเองก็จำอะไรไม่ได้ นอกจากหิวข้าวสุดๆ ดัลลัสก็เลยอาสาเลี้ยงข้าวทุกคน ในขณะที่กำลังกินข้าวอย่างอร่อย จู่ๆ เคนก็ลงไปชักดิ้นชักงอด้วยความเจ็บปวด ทันใดนั้นเองก็มีตัวประหลาดทะลุออกจากหน้าอกเขาจนทำให้เคนตาย และมันก็วิ่งหนีหายไป ดัลลัสได้สั่งให้ลูกเรือแบ่งออกเป็นสองทีมเพื่อตามล่าและกำจัดมันทันที ทีม A ที่นำโดยลิบลี่ ปาร์เกอร์และแบรดได้ลงมาสำรวจใต้ยานตามเครื่องตรวจจับ แต่ก็เจอเข้ากับน้องเหมียว ซึ่งแบรดก็ได้เดินตามน้องเหมียวไป จนพบว่าไอ้เจ้าเอเลี่ยนมันได้ทำการลอกคราบแล้ว แบรดได้เดินออกตามหา และในที่สุดเขาก็ได้พบกับเอเลี่ยนในร่างโตเต็มวัย แน่นอนครับ แบรดไม่รอด ลิบลี่กับปาร์เกอร์ก็มาช่วยไม่ทัน ถึงทันก็อาจจะได้ตายห่าไปด้วย ทั้งคู่ก็เลยรีบกลับมารายงาน ว่าตอนนี้เอเลี่ยนมันได้ตัวใหญ่กว่าที่เจอมาในตอนแรกมาก แถมมันยังใช้ท่ออากาศสำหรับเดินทาง ดัลลัสก็เลยกะต้อนให้มันออกจากยาน ซึ่งแอชก็ได้เสริมว่าควรใช้ไฟในการสู้กับมัน
สนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Golden ความบันเทิงที่สามารถตอบสนองคุณได้ทุกที่ทุกเวลา ไลน์ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด Golden
ดัลลัสก็จัดการตามแผนทันที เขาออกไล่ล่ามัน แต่ด้วยความอ่อนหัด ดัลลัสก็โดนมันจับไปแดกแบบโคตร easy ลิบลี่ก็พยายามจะยึดแผนเดิมของดัลลัส แต่ลัมเบิร์ตเธอไม่เอาด้วยครับ เธอต้องการที่จะขึ้นกระสวย แล้วทิ้งยานไปเลย แต่กระสวยมันไม่พอสำหรับสี่คน ซึ่งปาร์เกอร์แกก็เห็นด้วยกับการกำจัดมัน ทั้งหมดก็เลยต้องยึดแผนเดิมของดัลลัส ลิบลี่ได้ไปขอคำแนะนำจากมาเธอร์ ระบบ เอ ไอ ที่คอยให้คำแนะนำต่างๆ ซึ่งไอ้เจ้า motherfucker มันก็ได้สั่งให้ลิบลี่จัดการจับเอเลี่ยนมาแบบเป็นๆ มิฉะนั้นแล้วพวกเขาจะไม่ได้ค่าจ้างอะไรทั้งนั้น ลิบลี่นี่ก็ถึงกับปล่อยโฮกันเลยทีเดียวครับ เพราะเธอต้องการรอดชีวิตไม่ได้อยากได้ตังค์ และก็ไม่อยากที่จะเป็นอาหารให้กับเอเลี่ยน นอกจากนี้แอชก็ไม่ได้เป็นมนุษย์ มันคือหุ่นยนต์ที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ในครั้งนี้ทั้งหมด แต่โชคดีที่ปาร์เกอร์และลัมเบิร์ตมาช่วยไว้ได้ทัน พี่ปาร์เกอร์แกกระทุบไอแอชซะเละเลยนะครับ ซึ่งภายหลังริบลีก็ได้ต่อระบบของแอชขึ้นมาใหม่ เพื่อสอบถามข้อมูลในการจัดการกับเอเลี่ยน ซึ่งแอชก็บอกว่าไม่มีทางเลยที่จะฆ่ามันได้ และโอกาสในการรอดชีวิตของพวกเขาก็เท่ากับศูนย์ริบลี่นี่ก็รีบดึงปลั๊กเลยทันที และแผนการที่เธอตั้งไว้ก็คือ เธอต้องการที่จะระเบิดยานทิ้ง แล้วขึ้นกระสวยไปตายเอาดาบหน้า และก่อนที่จะไประเบิดยานริบลี่ก็ได้ไปจับน้องแมวมาด้วย ส่วนปาร์เกอร์กับดัมเบิร์ตที่กำลังเตรียมตัวไปเก็บข้าวของนั้นก็เจอเข้ากับเอเลี่ยน ปาร์เกอร์แกพยายามจะช่วยแลมเบิร์ต พี่แกก็เลยกระโจนใส่เดี่ยวกับเอเลี่ยน มีปืนไฟแต่ไม่ใช้ผมนี่งงเลย สุดท้ายก็ตายห่า แน่นอนครับแลมเบิร์ตก็ไม่รอดด้วย มัวแต่สติแตกยืนร้องไห้อยู่นั่นแหละ ในขณะที่ริบลี่ก็วิ่งมาสุดชีวิต แต่ก็ไม่ทันการ เธอก็รีบไปเตรียมตัวระเบิดยานแล้วขึ้นกระสวยทันที ระหว่างทางริบลี่ก็ได้พบกับดาลัสและแบรดที่โดนเอเลี่ยนจับมาขึงไว้ ดาลัสได้ขอร้องให้ริบลี่จัดการฆ่าเขาทิ้งซะ เธอก็เลยจัดการ burn ย่างไฟสดทันที ทั้งดาลัสและแบดโดนไฟเผาตายห่าอย่างน่าสงสาร หลังจากนั้นริบลี่ก็รีบไปขึ้นกระสวยทันที และยานอวกาศก็ระเบิดไปในที่สุด เรื่องราวทำท่าว่าจะจบแต่มันไม่จบครับเพราะไอ้เจ้าเอเลี่ยนมันก็ได้เข้ามาในกระสวยด้วยริบลี่ก็เลยต้องใส่ชุดอวกาศพร้อมกับหยิบปืนฉมวกมาเตรียมสอยเอเลี่ยน เธอไล่ตอนมันจนไอ้เจ้าเอเลี่ยนมันจนมุม และก็จัดการเปิดประตูกระสวยก่อนจะสอยมันจนกระเด็นออกจากกระสวยไปในที่สุด ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็จบลงด้วยการที่ริบลี่รอดชีวิตกับน้องแมว พร้อมกับการส่งข้อความที่เธอบันทึกการเดินทางของยานอวกาศนอสโตรโม ซึ่งหนังเรื่องนี้มันก็พยายามจะพูดถึงการสู้เอาชีวิตรอดจากภัยอันตราย คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาบอกพวกเรากันหน่อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ